เมื่อเรารู้ความจริงอันประเสริฐเนี่ย พระศาสดา เรียกว่าเรามีวิชา อวิชชาความไม่รู้ หมดไป ความไม่รู้อันใดในอริยสัจสี่ความไม่รู้อันนั้นชื่อว่าอวิชชา เห็นไหม เท่ากับว่าเราจะรู้เรื่องทางโลกกี่ปริญญาก็ตามแต่ถ้าไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ย ศูนย์เลย แก้ตายไม่ได้ ออกจากความตายไม่ได้ นั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องรู้วิชานี้อริยสัจสี่ต้องได้สดับก่อน นะสดับมากคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นะ ลองดูที่พระองค์ตรัสต่อนะ ตรงนี้ถ้าจะให้ดู บาลี นะ เราจะเห็นว่าที่พระองค์ใช้ก็คือณอุปัชชติ ไม่เกิด หรือณอุปาโทอุปาโทอุปัชชติหรืออุบัติการเกิดนะณอุบัติก็คือไม่เกิดนะณอุปัชชติ พยามะ กับคำว่า กะเล กะเลวะเร หมายถึงอะไร พยามะคือวาหรือสี่ศอก นะ ตรงๆเลย กะเลวะระคือแปลว่ากายเราได้ศัพท์ใหม่คำละกายไม่ได้ใช้คำว่ากายะกายากายังนะ ก็กายที่ยาวสี่ศอกนี่แหละนะ ตรงๆเห็นไหมง่ายๆนะ เรามีพจนานุกรมเล่มหนึ่งจบแล้วนะไล่แปลไปเรื่อยๆนะ สัญญาและใจ นะ ไม่ได้ใช้คำตรงๆนะ แล้วก็ บัญญัติโลกเหตุเกิดโลกโลกะสมุทยัญจะ โลกะ นิโรธัญจะ โลกะนิโรธคามินินจะ ปฏิ นะ ปฏิปทันติหรือปฏิปทานะ นะ นี้เราดูที่พระศาสดาตอบกับ โลหิตะเทวบุตร ซึ่งลงมาสู่เชตวันสว่างไสวไปทั่วเลย เทวดาชอบลงมากลางคืนเนาะ และมักจะลงมาตอนกี่โมง ประมาณ 4 ทุ่ม ปฐมยามล่วงไปแล้ว นะ เป็นเวลานอนของพวกเราพอดี เทวดาก็มาเยี่ยมซะหน่อย นะ พระศาสดาตรัสว่าในอัตภาพที่มีประมาณวาหนึ่งมีสัญญาและมีใจนี้เท่านั้นนะ พระองค์ได้บัญญัติ โลกเหตุให้เกิดโลก เห็นไหมว่าอริยสัจสี่เนี่ยสามารถปรับไปได้เนี่ยทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็คือโลกเหตุให้เกิดโลกความดับของโลกปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งโลกนะคำว่าทุกข์นี่ก็คือโลกหรือทุกข์นะคือโลกโลกคือโลโกความมืด นะความมืดความบอดก็คืออวิชชา อวิชชาก็คือความไม่รู้ในอริยสัจสี่นะโยงกันโยงกันสามารถพูดได้หมดเลย นะพูดได้แบบอื่นก็ได้เนี่ยการบัญญัติพระองค์จึงบอกว่าคำว่าทุกข์เนี่ยบัญญัติไปได้โดยอเนกปริยาย นะ นับไม่ถ้วนเลย หลายมุมนะหลายแง่หลายมุม นะ ในกาลไหนๆ ที่สุดแห่งโลกอันใครไม่พึงถึงด้วยการไป ก็แสดงว่าในกาลใดๆก็ตามอากาลิโกเลยอันนี้ ใครก็ตามจะถึงที่สุดโลกด้วยการไปเนี่ยไม่มีทาง วันนี้เราถ้าเราศึกษาระบบดวงดาวกาแล็กซี่ จักรวาล เราจะเห็นว่ามันยิ่งใหญ่มาก การก้าวเท้าของโลหิตตะเนี่ยแค่สมุทรเนี่ย นะเราจะเห็นว่ามันเป็นแค่เศษธุลีของกาแล็กซี่ของจักรวาลทั้งหมดนะ ว่า เรียกว่าระบบสุริยะของเราเนี่ยดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันแค่ฝุ่นธุลีของกาแล็กซี่ และกาแล็กซี่ใน ระบบจักรวาลทั้งหมดเนี่ยมันก็มีเป็นแสนแสนล้านล้านนับประมาณไม่ได้ของกาแล็กซี่เลยกาแล็กซี่นี่ยิบแบบดวงดาวเลย นะ ดังนั้นการก้าวเท้าของเขานี่มัน โอ้มันน้อยมากนะเขาคิดว่าเขามีฤทธิ์เขาเร็วไปนะ ต่อให้เดินทางด้วยแสงเนี่ย ซึ่ง เราทราบในพระสูตรแล้วว่า ผู้มีฤทธิ์เนี่ย เดินทางด้วยความเร็วประมาณขนาดไหน ที่เคยคำนวณตอนนั้นก็คือประมาณ เป็นเท่าของเสียงไม่ถึงแสงประมาณ 4-5 เท่าเสียงนะเพราะพระเจ้าใช้การที่โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่เนี่ยพระองค์คำนวณตรงนั้นแล้วก็บอกเทวดาเนี่ยเร็วกว่านี้นะ อย่างนี้ ทีนี้ เรามาเทียบแสงเนี่ยแสงก็เร็วกว่ามากเร็วกว่าเทวดาเหาะมากเลย นะ แต่แสงเนี่ย ยังใช้เวลาเดินทาง ไปในแต่ละกาแล็กซี่เนี่ยเป็นแสนปีเป็นล้านปี ด้วยความเร็วเท่าแสง ดังนั้นโลหิตตาเนี่ยต่อให้ตายแล้วตายเล่าตายอีกกี่รอบเนี่ยก็ยังไม่ถึงที่สุด ของระบบโลกธาตุ และระบบโลกธาตุนี้เนี่ย <coughs> ก็มีการพังพินาศแตกทำลายไปได้ ระบบโลกธาตุตรงเนี้ยเป็น กามภพเนี่ยดินน้ำไฟลมตรงเนี้ยนะ เหนือขึ้นไปเป็นรูปภพเหนือขึ้นไปเป็นอรูปภพนะ ถามว่าระบบของเวลาเนี่ย มันเป็นระบบอะไร ระบบของเวลาเนี่ยจริงๆมันไม่มีหรอกมันมี ระบบ ที่ใช้เป็นแกนอ้างอิงเพื่อให้เกิดระบบของเวลาขึ้น ระบบนั้นก็คือระบบแห่งการเสื่อมนั่นเอง ระบบแห่งการเกิดขึ้นระบบแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้ว นะ เป็นกฎที่พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์กฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดี บัญญัติขึ้นเพื่อหมวดธรรมเหล่าไหนบัญญัติขึ้นเพื่อขันธ์ห้า ดังนั้นเวลาในการ ที่เราจะนับเวลาในพรหมโลกในรูปภพเนี่ย ซึ่งรูปภพเนี่ยเขามองเห็นพวกเรา ในกามภพ พระองค์จึงใช้หน่วยนับเวลาของพวกรูปภพว่าเป็นกัป คือ ระบบโลกธาตุเนี่ยพังไป แล้วเจริญขึ้นหนึ่งวงรอบเห็นไหม ดูแล้วคงรูปภพเนี่ยไม่มีอะไรมาเป็นแกนอ้างอิงเท่าไหร่ นะแกนอ้างอิงเนี่ยก็เลยใช้ตัวกามภพเนี่ยเป็นหลักว่าพังไปรอบหนึ่งนะ เกิดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหนึ่งรอบ เทวดานี้มีอายุกี่รอบ 20,000 รอบ 40,000 รอบ 60,000 รอบอย่างนี้ ก็เลยเป็นอายุของพวกเทวดาชั้นอากาสาชั้นวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายนะ แล้วก็ของพวกรูปภพคือพรหมกายิกาอ่ะก็หนึ่งวงรอบนะขึ้นไปอาภัสระ2วงรอบขึ้นไปสุภกิณหะ4วงรอบขึ้นไปเวหพละ500วงรอบ นะ ก็โดยอาศัยแกนอ้างอิงคือตัวเกิดเสื่อมดับพัง แล้วก็เริ่มเกิดใหม่ อย่างนี้นะ อันนี้ก็ ลองดูเปรียบเทียบเรื่องระบบของเวลาหน่วยนับ ของเวลาที่ทำไมพระศาสดาพอขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นรูปภพอรูปภพเนี่ย เปลี่ยนอายุไขเป็นคำว่ากัป นะ แต่เทวดาในกามภพเนี่ยยังเป็นปีอยู่นะ ยังเป็นปีแต่เป็นปีทิพย์ใช่ไหมแล้วก็มีการเปรียบเทียบปีทิพย์กับปีของมนุษย์ เช่นดาวดึงส์เนี่ย วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์เท่ากับ100ปีมนุษย์ นะตัวเลขกลมๆดิแต่ถ้าจาตุมาราชิกะเนี่ยวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่ากับ50ปีมนุษย์ ตัวเลขมันไม่ค่อยกลมก็เลยมักจะเอาดาวดึงส์เนี่ยมาเปรียบเทียบนะ คืนวันหนึ่งคืนหนึ่งก็คือ100ปี เทวดากามภพยัง กินอาหารอยู่ ยังมีวันคืน นะ มีวันคืนมีการนับ ระบบการนับคล้ายๆกับของมนุษย์นะเป็นแต่เพียงละเอียดปราณีตกว่า นะ อันนี้ก็ บอกเลยไปเพื่อลองให้เปรียบเทียบดูว่าลักษณะของ ที่สุดของโลกและการเปรียบเทียบกันนับเรื่องของความเสื่อม พระศาสดาใช้อะไรมาเป็นเกณฑ์บ้างนะ พระองค์บอกว่า ในการไหนๆที่สุดแห่งโลก นะอันใครๆไม่พึงถึงด้วยการไป และการเปลื้องตน พ้นจากทุกข์ ย่อมไม่มี เพราะไม่ถึงที่สุดแห่งโลก ดังนั้นใครจะปลดเปลื้องทุกข์ความแก่เจ็บตายโดยไม่ถึงที่สุดโลกเนี่ย ไม่ได้ ถ้าคุณยังอยู่ในโลกในโลโกเนี่ยยังไงก็ต้องตาย ย้อนกลับมาอีกทีใช่ไหม เพราะว่าการพ้นทุกข์เนี่ย มีไม่ได้หรอกหรือย่อมไม่มีเนี่ยเพราะไม่ถึงที่สุดแห่งโลก นะดังนั้นก็คือต้องไปให้ถึงที่สุดแห่งโลกแต่ที่สุดแห่งโลกก็ไม่สามารถถึงได้ด้วยการไป ต้องกลับมาที่นี่ย้อนกลับมาที่นี่ คำซับซ้อนนะ เพราะฉะนั้นแล ท่านผู้รู้แจ้งโลกมีเมธาดีเมธาแปลว่าปัญญาหรือความรู้ นะ คำว่าเมธา ความรู้ความฉลาดหรือปัญญา เมธาดีก็คือปัญญาดีนะ มีเมธาดีถึงที่สุดแห่งโลกมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว นะพรหมจรรย์ให้เราทราบว่าคืออะไร มรรคมีองค์8นะ แต่ก่อนเราคิดว่าพรหมจรรย์ก็คือการรักษาความบริสุทธิ์ <laughs> อะไรเนี่ยอย่างเดียวมันแคบไปอ่ะมันน้อยมากเลย นะ เป็นผู้มีบาปอันสงบ รู้ที่สุดแห่งโลกแล้ว ย่อมไม่หวังโลกนี้ และโลกหน้าโลกนี้ก็ไม่มีความหวังแล้วนะคนประเภทนี้ ไม่หวังอะไรในโลกนี้ แล้วก็ไม่หวังอะไรในโลกหน้าเขามีที่หวังของเขาแล้วคือที่สุดโลกคือเขาหวังไกลหวังสูงอ่ะ หวังความละเอียดถึงที่สุดเลย นะ หวังถึงความที่เข้าไปถึงไอ้ตัวที่ไปจับเนี่ยจับขันธ์ห้าเนี่ยนะต้องการเจอตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยความปรารถนาของเขาเป็นอย่างนี้ พระองค์ก็เลยบอกว่าย่อมไม่หวังโลกนี้และโลกหน้า คำพูดอย่างนี้นี่ไกลจากปุถุชนมากนะเนี่ย
มาก
นะปุถุชนยังโลกธรรม8อยู่เลย <laughs> ใช่ไหม ความหวังในชีวิตมันต่างกันละ นะ และนี่แหละคือสิ่งที่พระศาสดาบอกมันคือความยิ่งใหญ่ไง ความยิ่งใหญ่มากนะ